ถ่ายคลิปเลยครับ
ครับโอ้ยอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยมากครับ
เดี๋ยวคลิปนี้ส่งประกวดมาม่าแล้วกัน
เรา
ไฟเตอร์กินเค้ก
เราบอกว่า เสิร์ฟมาม่ารสใหม่มาม่ารสด้วยได้แนวคิดมาจากการกินไอ้นี่ ฮัลโหล
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้ามันออกมามาสดๆอะอร่อยกว่านี้ไง
เสร็จแล้วค่ะ
ถ้าแช่เย็นยิ่งอร่อยแหละ
เออถ้าแช่เย็นยิ่งอร่อยนี่ครีมมันยุบลงไปแล้วเพราะมันเป็นครีมสดไงคะ
ค่ะ
แล้วจริงเมื่อเช้ามันฟูฟูนะ
ก็เมื่อวานพี่นานไปเสร็จก็แช่ตู้เย็นไว้ให้น้องเลยอ่ะเมื่อเช้าครัวลืมเปิดตู้เย็นรีบรู้ออก
เป็นไปได้ใดว่าในโลกนี้มีของรางวัลด้วย
โอ้โห Motto
โอ้โหมอ มอสมันมีอีกหลายที่ลูกเดี๋ยวพี่พาไปกินก็ได้ดอก
เดี๋ยวพี่จะพาไป
เลิฟแอดเคยกินแล้วใช่ไหมเคยกินไม่เคย
เลยครับ
Motto อยู่ไหนก็
เลิฟแอดก็อร่อยนะ
Motto บ้านอยู่ไหนก็
สารปีครับ
มัวแต่อยู่สารปีนะกันเลยบอกว่ามันนิมมานด้วยมี
กินมาร์คเคย
เดี๋ยววัน
ของลำ
กินยัง
ติดดิป้าไปกิน
มาร์คมาร์คกินเลิฟแอดป่ะ ไม่เคยจริงเหรอ
Love Love at first bite
ลูกไม่บอกพี่ละครับพี่ก็จะได้ซื้อมาให้ลูกกินนะ
แล้วไปเฟิร์สไปอยู่ไหน
ถ้าบอกว่าเคยกินแล้วก็ไม่ได้ไปอ่ะ
ครับ อ๋อเหรอ
เออ ถึงแม้อาจจะเคยไปแล้ว
เฮ้ยจะบอกว่าถ้าต้องไปกินฮาวายเอียนกินกิน white choc นะแล้วก็ถ้าใครชอบช็อกโกแลตต้องกินโวคาโน่
คำสุดท้าย
แล้วโวคาโน่นะพี่ต้องโทรมาจองบอกโวคาโน่มีไหมของขวัญนะบอกอ๋อน้องขวัญเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เก็บไว้ให้อะไรเงี้ยอร่อยมาก
อ๋อ แล้วมันกระเกี้ยง
แค่คิดก็อยากกินแล้ว
ยอด
ลิปตา
เฮ้ยแต่ฮะเฮ้ย อันนี้คือมันรั่วหรือมันหกคะ
จับเวลาครับ
ทำไมไวจังขนาดนี้
จับเวลาครับ
โมล่า
อร่อยมากเลยครับ
โมล่า
มากเลยอะ
โมล่า
เรียกปวดปวด
ประกวดจะประกวดมาม่าค่ะ